ดูปกท่านผู้ชมครับวันนี้สั้นๆเลยนะครับ นับถอยหลัง ใช่ไหมนับถอยหลัง ไม่บอกว่าใครนับถอยหลังนะฮะ พิธีกรคงไม่ใช่นะต้องสามท่านนี้แหละ คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งคุณโทนี่ทักษิณ นะ หรือว่านับถอยหลังพร้อมกัน นะหรือใครนับถอยหลังมากกว่ากัน เรื่องนี้นะครับ ทุกวันนี้นี่ก็เป็นตัวละครสำคัญเลยครับ ทำไงได้ นะเพราะว่า ทั้งสองท่านโดยเฉพาะคุณทักษิณชินวัตรก็โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง วันที่สิบแปดก็ต้องไปรายงาน ต่ออัยการไปศาลนะครับ คุณเศรษฐาทวีสินเองนะครับ ก็กำลังติดบ่วง คดีคุณสมบัติ เนี่ยภายในวันที่สิบนี้ก็ต้องยื่นคำชี้แจงแล้วนะครับ อาจารย์วิษณุเครืองามนาทีนี้ก็คงดูกลั่นกรองอยู่แก้โน้นแก้นี้หน่อย แล้วก็ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ยื่นคำให้การว่างั้นเถอะถ้าภาษาชาวบ้านนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะนำร่องนิดหนึ่งนะนานๆพูดถึง โครงการใหญ่นะมหากาพย์ดิจิตอลวอลเล็ตโครงการนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ต นโยบายเรือธงของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ เอาไปเอามานะดูแล้วนี่ แม่ นี่แหละครับวิบากกรรมดิจิตอลวอลเล็ต จะใช้คำว่าวิบัติวิบัติอะไรก็ มันก็ไกลอยู่เดี๋ยวจะแรงไปนะฮะแต่ดูแล้วไม่สบายอกไม่สบายใจจริงๆท่านผู้ชมนะ เมื่อวานเนี่ยผมพูดไม่ทันผมก็เอะใจอยู่นิดหน่อยนะ เพราะเมื่อวานเนี่ยคุณโฆษกรัฐบาลคุณหมอชัยวัชรงค์นะครับแถลงเต็มๆเลยบอกว่า นี่แหละครับภายในกันยายนนี้จะได้ใช้แล้ว กลุ่มแรก ที่จะได้ใช้นโยบายนี้ ก็คือ กลุ่มคนเปราะบาง สี่สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคน ซึ่งถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เราเรียกกัน นะฮะ เราก็งงเอ๊ะแต่ไหนแต่ไรรัฐบาลก็แถลงว่าจะแจกพร้อมกันทั้งประเทศ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยฟังคุณหมอวัชรงค์ชัยวัชรงค์แถลงเนี่ยนะมันออกมาอย่างนี้จริงๆ ไปดูพาดหัวข่าวย้อนหลังผมไม่ดูแล้วทุกฉบับก็พลาดเหมือนกันแหละครับ คนจนสี่สิบสี่ล้านเฮ้ รับเป็นกลุ่มแรก นะได้ดิจิทัลวอลเล็ตกลุ่มแรกเลย สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กก็ลงเหมือนกันหมด พูดอย่างนี้จริงๆแสดงว่าคุณหมอชัยนี่ท่านก็เข้าใจอย่างนี้จริงๆนะ หรือจะขาดสักสองสามประโยคผมก็ไม่รู้แต่โดยความหมายที่นักข่าวเขาจับความกันแล้วเนี่ยนะ คือตามนี้จริงๆทีนี้ยังไงท่านผู้ชมนะ จริงๆเมื่อวานนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะท่านแถลงนี่ยังไงครับมันครอบคลุมถึงภาพรวมของโครงการนี้นโยบายนี้เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท นะ เมื่อวานนี่ คือครม.ได้อนุมัติ ไอ้งบ เพิ่มเติม คือตอนนี้ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับเราอยู่ระหว่างการใช้จ่ายงบประมาณปีสองห้าหกเจ็ด ซึ่งเพิ่งได้ใช้กันเดือนนี้แหละเพราะมันเพิ่งผ่านสภาเดือนที่แล้วเดือนนี้หลังโปรดเกล้าลงมาก็ได้ใช้กัน ก็เริ่มใช้กันแล้วนะครับ เริ่มจะมีสภาพคล่องเงิน เริ่มจะไหลแล้ว แต่ในระหว่างทางนี้นะครับ รัฐบาลได้อาศัยอำนาจกฎหมายมาตราโน้นมาตรานี้ ขอนะครับ ทบทวน เพิ่มเติม เงินงบประมาณปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งสามสิบกันยายนนี้จะปิด ปีงบประมาณแล้วนะครับ ขอเพิ่ม เป็นเงินกู้ อีก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านครม.อนุมัติหลักการมาแล้วนะครับสัปดาห์ก่อนสัปดาห์นี้ก็มา confirm คือเมื่อวานนี้แหละครับ คุณหมอชัยก็ท่านก็แถลงตามนี้แหละครับ แจกแจงนะว่าเงินสามก้อนนี่ เงินงบประมาณนี่ห้าแสนล้านนะครับดิจิตอลวอลเล็ต จะมาจากไหนบ้าง นี่ผมเอาแบบรวบๆเลยนะครับ แน่นอน จากงบประมาณปีสองห้าหกเจ็ด ซึ่งจะเอาจากงบกลาง ส่วนหนึ่งนะครับ นะ จะเอาจากงบกลางส่วนหนึ่งแล้วก็อันนี้แหละที่จะ แก้ไขเพิ่มเติมงบประมาณปีสองห้าหกเจ็ด ขอกู้ นะอีก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้าน รวมแล้วเนี่ยนะฮะ จะได้งบจากปีหกเจ็ดเนี่ยนะเท่าไหร่ท่านผู้ชม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน เยอะสุดนะครับ ส่วนที่สอง จะมาจากอะไรครับจะมาจากงบ สองห้าหกแปด จำนวน หนึ่งแสน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้าน งบประมาณหกแปดเนี่ยยังไม่เข้าสภานะครับ เนี่ยวันที่สิบแปดเนี่ยมิถุนายนเนี่ย กำลังจะเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณากฎหมายงบประมาณปีสองห้าหกแปด แล้วก็ใส่ไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้าน ก้อนที่สาม งบจากธกส ตอนนี้ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง นะ เงินกู้เงินยืม หรือเงินอะไรไม่รู้ แต่เอาว่าเป็นเงินของธกสนะครับ เนี่ยผมเนี่ยอึดอัดจริงๆนะผมเข้าใจโฆษกไม่รู้จะใช้คำยังไงดีตกลงเงินอะไรท่านนายกแถลงหน่อยสิ จริงๆก็รัฐมนตรีท่านพิชัยนี่จริงๆน่าจะมีองค์ความรู้เยอะ เก่งด้านนี้ แต่ก็ยังไม่แถลงนะคงจะไปทำการบ้านอยู่คงจะไปแก้แหอยู่ตอนนี้ เพราะก่อนท่านมาเป็นรัฐมนตรีคลังนี่มันยุ่งนะ ยุ่งเหมือนอะไรเหมือนแห นะ สามก้อนนี้แหละครับ ห้าแสนล้าน ทีนี้เอาล่ะเราตัดไปนะครับสิบแปด สิบเก้านี้จะพิจารณางบประมาณปีสองห้าหกแปดเป็นไปตามไทม์ไลน์ไม่มีปัญหา แต่ที่จะเข้าสภา เป็นกรณีพิเศษก็คืองบปีสองห้าหกเจ็ด ซึ่งรัฐบาลนี่กำหนดไทม์ไลน์ไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม ว่ากลางเดือน กรกฎาคมนี่ท่านผู้ชมดูนะ ปฏิทินงบกลางปีอันนี้แหละครับ อันนี้คือแก้ไขเพิ่มเติมนะครับงบปีหกเจ็ดนะ บางคนบอกเฮ้ยมันจบไปแล้วคุณสำราญ จบแล้วครับแต่อันนี้เขากู้เพิ่ม อีก หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้าน อันนี้แหละครับ เขากะนี่แหละครับสิบเจ็ด สิบแปดกรกฎาคมนี่สภาก็จะเข้าวาระหนึ่ง วาระสอง สาม นะสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งสิงหาคม แล้วก็วุฒิสภา ก็ วันที่หกสิงหาคม ตอนนั้นไม่รู้จะเป็นชุดเก่าหรือชุดปัจจุบันนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสวชุดนี้แหละ นะ แล้วก็สิบสามกรกฎาคม นี้ตามไทม์ไลน์ที่เขาวางเอาไว้ก็จะนำความกลับบังคมทูล นะแล้วจะได้เอามาใช้กัน เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องเบิกงบมานะใช้ให้ทันสามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดไม่งั้นมันจะเลยปีงบประมาณ จบ นี่แหละครับท่านผู้ชม ก็เมื่อวานพอ คุณหมอชัยวัชรงค์พูดอย่างนั้นนะครับว่า นี่แหละครับ สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนได้เฮ นะใครถือบัตรสวัสดิการคนจนนี่ได้แน่นอน นะ และเมื่อวานนี่ คุณเผ่าภูมิดอกเตอรเผ่าภูมิ นามสกุล อืม นะโรจนสกุลเนี่ยนะรัฐมนตรีช่วยคลัง เมื่อวานท่านก็พูดนะ ว่าเราจำเป็นต้อง ใช้บริการของร้านสะดวกซื้อนะเซเว่นว่ากันตรงๆอะไรประมาณนี้นะด้วย ก็เพื่อความสะดวก แต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการที่คุณ คุณหมอชัยบอกว่ากันยายนนี้นี่ กลุ่มแรกที่จะได้ใช้กันเนี่ยคือ สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนนะครับเพิ่งมาวันนี้ดอกเตอรเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ย มาแก้ข่าว บอกว่า ขอชี้แจงว่า ทุกคนที่มีสิทธิ์ ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามเนี่ยโครงการนี้ จะได้รับพร้อมกันทั้งประเทศโอ้โห นี่แหละครับ วันนี้นี่ผมฟังวิทยุหลายช่องก็ ถกเถียงถกแถลงกันว่าใครผิดใครถูกกันแน่ตกลงนี่ แล้วไม่ได้ช่วยคลังผิดหรือว่าโฆษกรัฐบาลผิด ผมฟังแล้วเนี่ยนะฮะ ผมว่าพอๆกันแหละ รัฐบาลนั่นแหละคือ เป็นคนทำให้ผิดแต่แน่นอนโฆษกต้องรับหน้าเสือ โฆษกคุณหมอชัยจะแถลงเรื่องแบบนี้มันคอขาดบาดตายนะฮะ มันต้องชัดเจนพอสมควร นี่นะ ก็นี่คือเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งดอกเตอร์เผ่าภูมินะครับท่านก็พูดนิดนึงเอาสักหน่อย บอกว่าที่มีข่าวว่าจะแจกกลุ่มเปราะบางก่อนวันที่สามสิบกันยายนนี้นี่นะ จริงๆก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าจะมีการลงทะเบียนประชาชนและเริ่มลงทะเบียนร้านค้าในไตรมาสที่สาม ในส่วนของ การจ่ายเงินเนี่ยจะจ่ายงวดเดียวทั้งก้อนทุกคนได้รับ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกันทั้งห้าสิบล้านคน ก็ยังคงอยู่แนวนั้นอยู่นะ อาจจะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน จึงขอชี้แจงในวันนี้ยืนยันว่าจะมีการจ่ายเงินได้ภายในไตรมาสที่สี่ และยืนยันว่าจะไม่มีการพิจารณาให้กลุ่มไหนก่อน เพราะคณะกรรมการดิจิตอล ไม่เคยมีการพิจารณาว่าจะให้กลุ่มไหนก่อนมาตั้งแต่แรกแล้ว ทุกคนควรจะได้พร้อมกันในระยะเวลาเดียวกัน และในจำนวนเงินที่เท่ากัน เพื่อที่การกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะมีเม็ดเงินจำนวนมากไหลลงไปในระบบพร้อมกัน ส่วนแหล่งเงินกู้ในโครงการนั้นย้ำว่าขณะนี้แหล่งเงินกู้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนแล้วส่วนหนึ่งมาจากงบกลางปีเพิ่มเติม ปีหกเจ็ด วงเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทที่ผมพูดเมื่อกี้ แล้วก็เงินจากการขยายงบขาดดุลเพิ่มเติมรวม ถึงวงเงินตามมาตรา ยี่สิบแปด จากธนาคารธกส ธกส มาตราเก้าของธกสที่ยังเถียงกันแหละท่านผู้ชมว่ามันเข้าสเปคไหม ตอนนี้รัฐบาลพรรคร่วม สองสาม พรรคนะนะอย่างน้อยรวมไทยสร้างชาติกับพรรครวมใจไทยนี่เขาก็รอฟังคำอธิบายเรื่องนี้อยู่นะ ว่ารับได้ไหม นี่แหละครับ ผมว่าเผลอๆอาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ยนะก็คงจะต้องไป ทำการบ้านเรื่องนี้ด้วย นะนะ คุ้มแน่ ถูกใช้คุ้มแน่อาจารย์วิษณุเครืองามรอบนี้ นี่นะ อาจารย์เผ่าภูมิดอกเตอร์เผ่าภูมิก็ยังยืนยันว่าการพัฒนาซุปเปอร์แอป ยังยืนยันอยู่ในไทม์ไลน์เดิม จะเริ่มมีการเปิดลงทะเบียนให้ประชาชนไตรมาสสาม และกระจายเงินลงสู่ประชาชนในไตรมาสที่สี่ ไตรมาสที่สี่ก็ตุลา พฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม นะ กี่นาทีแล้วเนี่ย นะ ก็ตามนี้ท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรเป็นอะไรที่มัน มัน มันน่าติดตามเรื่องนี้ แล้วก็ยังลุ้นกันระทึกนะ คือตอนนี้นี่นะ ห้าแสนล้านคล้ายๆไป แสวงหาเงินงบประมาณเนี่ย ทีละก้อนทีละก้อนนะ แต่ว่าไปตายเอาดาบหน้าก็กระไรอยู่ก็เห็นอยู่นะว่าโอเคเอาจากงบปีหกแปดก็ต้องรอ รอผ่านสภา เดือนสิงหาเดือนกันยายน ปีนี้ แล้วก็บังคับใช้หนึ่งตุลาคมงบปีหกแปดนะ ของจากเงินจากธกสเนี่ยนะ เราก็ยังไม่เห็นนวัตกรรม หรือ วิธีการนะที่จะให้ เอ ไอ ไปล้วงเงินก็ธกสมาเนี่ยนะล้วงกันอย่างไรเราก็ไม่รู้ สำคัญนะครับ ถ้ามีช่องโหว่ช่องว่างทางกฎหมายนี่ผมก็คิดว่าอาจจะทำให้ พรรคร่วมรัฐบาลนี่เขา เขาไม่เล่นด้วยนะ ก็ภาวนา มากันขนาดนี้แล้วก็ขอให้เดินหน้าให้ได้ พูดอย่างนี้ แหมท่านผู้ชมบอกว่าคุณสำราญถอดใจอีกแล้วไม่ได้ถอดใจฮะ เพราะยังไงเขาเอาแน่ เพราะนี่คือนโยบายเรือธง ของพรรคเพื่อไทย ถ้าโครงการนี้แจ้งเกิดไม่ได้นี่นะ มันแทบจะ ล่มสลายล้มกระดานกันเลย ในทางการเมืองนะครับ